นี่พามากินร้านเชฟอิน เธอรู้จักเชฟอินไหม
อาหารใต้สไตล์ระนอง
จังหวัดอะไร เออโอ้โห
อันนี้เป็นข้าวอบมันกุ้งลายเสือจริงๆ ถือว่าเป็น signature เมนูของที่ร้านและอะไรที่รู้สึกว่าเราอยาก present มากที่สุดคือแกงส้มระนองนี่แหละ
อุ้ย
แล้วก็เรากำลังซุ่มซ้อมทำเมนูใหม่อยู่ นี่เป็นเมนูใหม่เดือนหน้าเสิร์ฟพร้อมซีฟู้ดแต่ว่ายังไม่มีใครได้กิน
บางสวย
ว้
นี่ก็ดี
จริงเอา
าว
แล้ว
เอาจริงๆนะพนักงานก็ยังไม่ได้ชิมกันเลย
เชฟก็ไม่ได้กิน
เชฟเชฟชิมแล้วเชฟชิมแล้วครับ
อ๋ออ๋อโอเคหยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดปั๊บจบบริบูรณ์เลยจบบริบูรณ์
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านครัวบ้านอินนะฮะ แต่เขาทำแต่สั่งลูกชิ้นทอดเราไม่ชวนด้วยนะ
เอายัง
เอา
ชีวิต move on ไม่ได้เหรอ
ที่มิบอลไม่ได้วันนี้เราไปพังงามาแล้ว
เออ
กินอาหารใต้สไตล์พังงามาแล้ว วันนี้เรากลับมากรุงเทพ
อืม
อาหารใต้สไตล์ระนอง
จังหวัดอะไร เออเป็น
ไม่ได้พามากินลูกชิ้นทอดเหรอ
<laughs> ฉัน
แต่แต่เมื่อกี้สั่งฉ่ำนะลูกชิ้นทอดอ่ะ
เออ
นี่พามากินร้านเชฟอิน เธอรู้จักเชฟอินไหม
รู้จักฉันเคยมากินแล้วหนึ่งครั้งแต่มีคนข้างๆฉันอะมากินมากกว่าหนึ่งครั้ง
ฉันเองฉันไปแล้วสองครั้ง
ฉันไม่เคยกินเลย
อืม
ดูแต่ในคลิปของเชฟอินที่ทำอาหาร
เอ
แต่ยังไม่เคยกิน
เออ
อ
search ได้เลยว่าเชฟอินกำลังอินนี่เดี๋ยวแปะรูป
อืม
อินกำลังอิน
ไว้ให้ตรงนี้ เอ
อืมแล้วเดี๋ยวไปพาไปเจอตัวจริงข้างในด้วย
อ เออหล่อมาก
ไปก่อนเดินเข้าแม่ค้าบอกรีวิวให้หน่อยสิจ้าจะได้ดังบ้างแม่ค้าอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ขายประจำอยู่ที่เซเว่นซอยสบายใจค่ะ
เซเว่นซอยสบายใจลูกชิ้นทอดนะคะราคาเริ่มต้น
นี่ค่ะดูได้ค่ะสิบบาทค่ะ
สิบบาทสิบบาท
ค่ะ จอดที่ซอยสบายใจตั้งแต่ประมาณสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะ
อืมนี่โอ้โหน่ากินจริงว่ะ
กินมากดูแซ่บอะ
บอกเชฟไม่เอาละ
ไม่กินอาหารใต้แล้วจ้า
โรยผักชีให้ด้วยค่ะ
เออ อุ้ย
เอกลักษณ์
สิบ
เป็นไง
เฉพาะตัว
บาทมีผักชีอ่ะคิดดู
เออเออ
ค่ะ
ข้าวอบมันกุ้งลายเสือครับ เมนูสุดท้าย ขออนุญาตนะครับ
โอ้โหรักกินแบบโอ้โห
อันนี้เป็นข้าวอบมันกุ้งลายเสือจริงๆ ถือว่าเป็น signature เมนูของที่ร้านและก็จริงๆที่เนี่ยอินตั้งใจนำเสนอเป็นอาหารใต้บ้านเกิดแหละเป็น
อือฮึ
อืม
อาหารระนอง โดยที่หลักๆ คืออินพยายามเอาวัตถุดิบมาจากบ้านเกิด ความตั้งใจคือเราอยากเอาวัตถุดิบของบ้านเราที่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้จักเนาะระนอง แต่ว่าจริงๆแล้วระนองเนี่ยส่งวัตถุดิบให้คนทั้งประเทศเลยต่างประเทศระนองก็ส่งเยอะมาก เราเลยอยากนำความเป็นบ้านเราเนี่ยออกมานำเสนอ ที่นี่เลยกลายเป็นร้านอาหารใต้สไตล์ระนอง ซึ่งจริงๆอินอ่ะให้พี่ชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ระนองคอยหาวัตถุดิบจากชาวบ้านจากชุมชนที่ที่บ้านอินเกิดเนี่ยส่งขึ้นมาวันต่อวัน ที่ร้านเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องสั่งจองมาก่อน อันนี้เป็น signature เมนูของที่ร้านคือข้าวอบมันกุ้งลายเสือเนาะตัวข้าวเนี่ยเราจะเอาไปผัดกับมันกุ้งก่อนก่อนที่เราจะเอามาอบอีกครั้งหนึ่งซึ่งสังเกตจากสีจริงๆดูเหมือนจะเผ็ด แต่บอกเลยว่าไม่เผ็ดนะครับ ซึ่งตัวซอสเนี่ยจะมีรสชาติกลมกล่อม after taste จะมีความ creamy เบาๆนะฮะ สังเกตด้านล่างเนาะจะมีใบตองมาให้ อันนี้ผมเอามาเพิ่มมิติในเรื่องของกลิ่นให้กับเมนูนี้ ซึ่งหลังจากที่เราคลุกเรียบร้อยวางไว้ สามสิบ วินาที กินพร้อมซีฟู้ดในสูตรจะเข้ากันที่สุด
มีเมนูไหนที่เป็นเมนูประจำใจของเชฟไหม ที่กิ๊กสั่งมาทั้งหมดเนี่ย
อุ้ย อะไรที่รู้สึกว่าเราอยาก present มากที่สุดคือแกงส้มระนองดีกว่า
นี่
คือโดยปกติถ้าเราพูดถึงแกงส้มใต้สีจะต้องเหลือง
อืมอืม
คนกรุงเทพจึงเรียกว่าเหลืองแกงเหลืองถูกไหมแต่ระนองสังเกตสีจะไม่ค่อยเหลือง
ใช่จ้ะ สีส้ม
อ่า
อืม
เป็นเพราะว่าระนองเนี่ยยังกินสามรส เราแค่ถอดกระชายออกแล้วก็เติมขมิ้นแต่เติมไม่เยอะกะปิก็จะไม่ได้หนักมากเท่าฝั่งใต้ตอนล่าง
อ่า
ระนองกินเปรี้ยวเค็มหวาน
อืม
และเปรี้ยวที่เนี่ยไม่ได้มาจากส้มแขกแต่มาจากส้มจี๊ดมันเลยกลายเป็นแกงส้มระนองซึ่งปลาที่เราใช้เนี่ยเรายังคงใช้ปลาเบ็ดหรือไม่ก็เป็นปลาจากชาวบ้านที่หาได้แค่วันละตัวสองตัวเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นปลากระพงไซส์อย่างเงี้ยครับมันจะเอามาแกงไขมันที่มาแบบคลุกกับแกงส้มเนี่ยมันจะเข้ากันมากแต่รสจะจัดนะอันเนี้ย
อืมจัดจัดเลยอ่ะ
เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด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 
ใช่
อืม
เผ็ด
อร่อยเลยอ่ะ
เผ็ด
กรี๊ดเลยอ่ะ
ใช่โอเค
ถ้าเริ่มต้นกินจริงๆอยากให้เริ่มจากยำมังคุดคัดก่อนก็ได้
อ่า
ได้เลยค่ะ
ที่ร้านเนี่ยเราอ่ะไม่ได้แค่เอาวัตถุดิบมาจากบ้านเกิดอย่างเดียว
อืม
มันยังมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรามาจากต่างจังหวัดด้วยอย่างเช่นมังคุดคัด หรือแม้กระทั่งตัวของส้มโออันนี้ก็เป็นทับทิมสยามก็มาจากปากพนังนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกัน
อืม อ่าที่มันจะสีชมพู
อ่า
อืม
ชมพูเนาะ
ถูกต้องชมพูแดงๆอะไรเงี้ยครับชิมกรอบๆ
อืม
ไม่เคย
ครับ
คือผักอร่อยมาก
กินเลย
เหรอ
เคยกินย่างมังคุด
ใช่ไหม
อืมเหมือนมันมีกุ้งแห้งด้วยไหมครับ
คั้น
ใช่มีอ่าน้ำเบสน้ำยำก็เป็นกุ้งแห้งแล้วก็ตัวโรยด้านบนก็เป็นกุ้งแห้งจากชุมพร
อื
แล้วก็มีกา
อืม
ม
หยูกาหยูคือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ
อืม
มันเป็นคำขวัญจังหวัดบ้านเกิดผมเอง
คำขวัญประจำบ้านเกิดคุณอะไรขอเวอร์ชั่นสำเนียงภาค
เอาเอาแล้ว ฮะ
คนละนองคนละ
ใต้
เอาเอาเอาสำเนียงระนองเลยดีกว่า
นอง
อืม
ขอคอดกระภูเข้ายากายูว่านฐานนำแร้หมุกแทเมืองระนอง
อ
อ่าประมาณนี้
ื
ให้กินดีกว่าให้กินดีกว่าแล้ว
ม
ได้เลย
เดี๋ยวค่อยมาโม้ใหม่
ขอบคุณนะคะเชฟขอบคุณค่ะเธออธิบายมังคุดคัดเมื่อกี้ให้ฟังหน่อย
ได้เลย ได้
กรอบมันแล้วแบบรสชาติเปรี้ยวหวาน
อืม
เป็นเมนูแบบว่าสดชื่นเปิดต่อม
เปิดต่อมเปิดต่อมเป็นเมนูที่ฉันอยากแนะนำว่า
ฉันไม่เคยกินนะ
มาแล้วสั่งเถอะ
อืม
กุ้งลายเสืออบมันกุ้งใช่ปะอุ๊ยหกอย่าง
อะไรหม้อดินหม้อดินด้วย
มึงเอ้ย
อะไรวะเพื่อน
โคตรอร่อยเลย
มึงโดนอะไรไปวะเพื่อน
อืม
ยำส้มโอทับทิมสยามถ้าคนชอบกินส้มโอคือมันจะแบบเปรี้ยวหวานไม่ติดขมเลย
อืม
แล้ว
อ้าว
แล้วเวลากัดคือแบบ
เอ้ย
น้ำมันพุ่งทุกเม็ดทุกเม็ด
มันแบบ
เข้าใจปะมันเป่ง
มันไร้ทิศทางเหรอ
มันเป่งทุกอันนะมึงมึงลอง
รอ
กูไปเขาอบแล้ว
เอาดิ เขาอบอ่ะ
อืม
ไอ้กิ๊กไม่กินข้าวจากบ้านนะเปล่า
กุ้งโคตรดี จะมีความมันมันมันกุ้งอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เหนือจินตนาการว่ะตอนที่เชฟพูดว่าเป็นข้าวอบมันกุ้งฉันน่ะคิดอยู่ในใจว่ามันน่าจะต้องน้ำพริกเผาหน่อยๆแล้วก็หวานน้ำพริกเผาแต่อันเนี้ยมันกุ้งแซงขึ้นมาเลย
อือหือ ใช่
มันกุ้งมาเป็นอันดับแรกแล้วหอมมาก
อืม
ข้าวในทุกเม็ดอ่ะมันจะมีกลิ่นมันกุ้งอ่ะแต่มันไม่เลี่ยนเดี๋ยวชาวเน็ตหาว่ากูอวยเชฟอ่ะมึงว่า
มันหอมมันกุ้งเนอะมึง
เนอะ
อืม
หอมมันกุ้งอ่ะ
เยซีฟู้ดโคตรดี
อืม ซีฟู้ดโคตรอร่อย
เหรอ
เอ๊ะเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะ
หอมพริกหอมปลา
หวานไหม นิดนึง หรือว่าสามสไตล์สามรสปะที่ที่เชฟบอก
สามรสสามรส อันนี้เป็นยำเอ็นหอยค่ะ
ฉันสั่งอันนี้ฉันสั่ง
อืมอุ๊ยอร่อยอ่ะ
อ่ะไอหลินมึงโสใจตรงนี้นิดนึงนะ คมๆหน่อย
อืมคมๆสวยๆตัดเลี่ยนดี
ซีฟู้ดดีมาก
ยำเอ็นหอยเชลล์
อืม
ขออนุญาตครับขัดจังหวะนิดนึง
อะไรเอ่ย
หมึกเพิ่งมาส่ง
อุ้ย
แล้วก็เรากำลังซุ่มซ้อมทำเมนูใหม่อยู่ ก็เลยอยากให้ชิม
อื
อุ้ย
ม
อยากให้ชิม
หน้าตาดีมาก
ชื่อเมนูว่าอะไรคะ
เหมือนคนทำเลยเนาะ
อืม
จริงๆอ่ะสารภาพตรงๆยังไม่ได้คิดชื่อเลยมันคือมันมาจากตัวของหมึกดำแหละ
ข้าวอบเหรอคะ
มันคือดีหมึก ซึ่งโดยปกติเราก็จะเรียกกันว่าข้าวผัดโคลน ก็คือข้าวผัดดีหมึก แต่ว่าสูตรเนี้ยอินพยายาม twist เทคนิคตะวันตกเล็กๆ ใส่เข้ามาเพื่อให้ข้าวมันมีมิติกลิ่นที่มีความละมุนละม่อมขึ้นจริงๆสูตรนี้มันผัดกับกะทิ
อื
อืมนี่เป็นเมนูใหม่
ม
บังสวย
เดือนหน้าเสิร์ฟพร้อมซีฟู้ดแต่ว่ายังไม่มีใครได้กิน
ว้
นี่
จริง
ก็ดี
าว
เอาเอาจริงๆนะพนักงานก็ยังไม่ได้ชิมกันเลย
แหละ
ทีมครัวเรากำลังแบบ test เมนูกันอยู่
อือหือ
ซึ่งข้าวเนี่ยแก้ไปสี่ห้ารอบอยากให้ชิมอยากให้ชิม
พวกฉันเป็น ทีม น้องๆในครัวยังไม่มีโอกาสได้กิน
พวกเรา
ลูกค้าท่านอื่น
ยังไม่ได้กินเหมือนกันตรงนี้กินก่อน
เชฟก็ไม่ได้กิน
เชฟเชฟชิมแล้วเชฟชิมแล้ว
อ๋อ โอเค
ไปชิมข้าวก่อน
อะไรวะ
เหมือนลูกเรา
อืม ฉันจินตนาการไม่ออกว่ามันมันเหมือนอะไร เมนูนี้จะได้ความหอม
เหรอ
อืม
ข้าวมันเหมือนข้าวแบบข้าวมันปูเลยเนาะ
อืม
เม็ดแบบ
เออที่ตอนนี้แบบตามร้าน home cook ใต้เขาจะฮิตไงข้าวผัดโคลนข้าวคลุกโคลนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หน้าตามึงเหมือนคนแบบเจอความรักอ่ะ
หอมตะไคร้
อืม
หอมกะทิ อืมต้องมีซีฟู้ดหน่อย
ใช่ต้องมีซีฟู้ดนิดนึง
อืม อืมใช่
เนาะตะไคร้หอมมาก
เออไหนขอลองหยอดน้ำพริกน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยอืม
อ่ะ
อาจจะจ้างนะ อืม
ซีฟู้ดดีขึ้นเลยใช่ปะ
หยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดปั๊บจบบริบูรณ์เลยจบบริบูรณ์
อืม
บนโต๊ะนี้เธออยากกินอะไรที่สุด
ตอนที่ยกมาที่เล็งไว้เลยนะแกงส้ม
อ่ะ
อืม
ฉันคือแฟนคลับแกงส้ม
คือที่สุดของความจัดจ้าน
อืม เป็นไงพี่ติ๋นแกงเหลือง
สามรส แต่เป็นสามรสที่หวานไม่นำเครื่องเทศโคตรอร่อย
ฉันว่าอันเนี้ยมันจะเป็นความแบบเปรี้ยวๆนำแล้วก็ค่อยๆ
เปรี้ยวเค็มแล้วมีหวานแบบตามเล็ก
อืม
มาดูกันค่ะว่า
แกงคั่วมันต้องเป็นรสชาติยังไง
มันต้องสำหรับฉันอะถ้าแกงคั่วใต้นะอย่างที่พังงาที่เรากินอะมันจะ
อืม
ๆเผ็ดเลยเนาะ
ใช่เผ็ดเผ็ดร้อนร้อนๆในคอ
อืม
อืม
เหมือนพะแนงใต้ไหมแกงคั่ว
อืม ของเชฟสูตรเชฟเขาน่าจะใส่นี่แน่เลยอะ ยี่หร่าปะ
เหรอ
มันหอมอะไรบางอย่างอะ มันจะไม่ใช่แกงแบบมันจะไม่ใช่แกงคั่วที่ฉันเคยกินอะ
อือหือ
อืม
อันนี้มันมีมิติกว่า
อืม
ถ้าไม่ชอบติดหวานนะเมนูนี้ต้องสั่งนะจ๊ะฉันชอบ นวลมาก
อืมเผ็ดเนาะ
อืม มันจะแบบเผ็ดเค็มอ่ะ
เผ็ดเค็ม
อืม กูขอกินหน่อเหลียงหน่อยได้ป่ะเพื่อน
อ่ะ
ใครที่แพ้อาหารทะเล ร้านนี้มีเมนูเนื้อนะจ๊ะ
จำได้ว่ากินเมนูเนี้ยที่พังงาอร่อยมาก
หน่อเหลียงเหรอ
ใช่
ตอนนั้นเรากินเมนูนี้เลยปะ
อันนี้เลยจะไม่เคยรู้จักหน่อเหลียงเลยอะ
ไม่เหมือนพังงา
คนละ feel เนาะ
มันจะมีลูกผสมของความพะแนง นะ
อืม
แต่ถ้าที่พังงาที่เรากินอ่ะ มันจะขมิ้นชัด
อืม
มันจะป่าป่าหน่อยเผ็ดเลย
เออ อืม
เหมือนน้ำยาไหม
อืม
เออใช่
เหมือนน้ำยาเนาะ
เออ ใช่
อืมกะทิมันมาก
อืม
ผัดสตอกันทั้งหน่อยวะไหนๆก็มาลูกเหลียงแล้ว
ปกติอ่ะเธอพูดว่าเผ็ดอะเธอกินส้มตำอ่ะเธอใส่พริกกี่เม็ด
เดี๋ยวหาว่าคุย
กี่เม็ด
สามสาม
กูผิดหวังเลย กูรอฟังคำตอบอ่ะ กูคิดว่ามันจะแบบขึ้นหลักสองหน่วยสำหรับฉันอ่ะ ถ้าเธอเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งเธอไม่ต้องกลัวนะว่าเธอมากินอาหารใต้แล้วมันจะแบบเผ็ดจนทนไม่ไหวอ่ะ
อืม
มันไม่เผ็ดจัดฉันว่ามันกินได้
มันกลมกล่อมเว้ย
เหมือนที่เชฟบอก
เมื่อกี้เชฟบอก
อืม
ใช่
กะปิหอม
กะปิระนองอะ
อืม
ชื่อดัง
ใช่
ฉันชอบสตอแบบนี้มาก
สตอแบบมันๆเม็ดเล็กๆป่ะ
อืม
มันจะมีสตอที่มันอ้วนๆอ่ะ กับสตอแบบเนี้ยฉันนะชอบสตอแบบนี้ที่มันจะเรียวๆเล็กๆเออสตอเนี้ยอร่อย
สตอข้าว
สตออ้วนคือสตอ พัทลุง
ใช่เหรอ
เนี่ย อ่าที่ร้านเชฟอินใช้สตอข้าวเนาะ
อืม
อืม
ขอเบรกด้วยปลาหมึก
เป็นปลาหมึกหวานปะ
เขาเรียกว่าปลาหมึกอะไรนะปลาหมึกกล้วยเหรอ
ปลาหมึกกระเทียมไหม
หมึกต้มหวานไม่ใช่หมึกกระเทียม
เหรอ
นอกจากเรื่องรสชาติของร้านเชฟแล้ว วัตถุดิบ
สดทุกวัน มาจากบ้านบ้านเขาเลยระนองเลย
อืม
แล้วฉันก็เพิ่งรู้จักจากเชฟอินเหมือนกันนะว่าระนองเป็นจังหวัดที่เล็กมาก
อยู่ตรงคอข้อกลับเมื่อกี้คำขวัญเขาบอก
แต่ว่า เออ
อื้อหือ
เป็นไรวะ
ปลาหมึกโคตรสด ปลาหมึกนุ่มมากคือเขาใช้ความสุกกำลังดีอะปลาหมึกแบบ โคตรนุ่ม
ฉันมาที่เมนูพี่กิ๊กยำเอ็นหอย
มันเป็นยำแบบน้ำใสอ่ะ มันจะไม่เหมือนยำ
โอ้
น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานมันจะมีความแบบน้ำตาลน้ำตาลใช่ป่ะแต่อันนี้มันเป็นยำใสๆอ่ะ
อืม อืม ดู healthy เนาะ
ใช่ แล้วข้างล่างเชฟใส่มาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มะม่วง
มะม่วงหั่นฝอย อร่อย
ไม่ไหวแล้วขอส้มโอได้ไหม
สดชื่นจริงว่ะ
กินแก้เผ็ด
ตัดเผ็ดเหรอ
ตัดเผ็ดหน่อยไม่งั้นไม่ไหว
อืมอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ กุ้งแห้งเชฟอ่ะ
หอมมาก
หอมแล้วกรอบแล้วไม่เค็มมึงเคยเจอกุ้งแห้งที่มันเค็มๆปะที่ใส่ในส้มตำอ่ะ
เค็มเค็มปี๊ด วันนี้หอมบ๊วย เปรี้ยวๆเผ็ดนิดนึง
โอ้โหวัตถุดิบเชฟแต่ละอย่างแม่งแบบว่า กุ้งคือเต็มคำมาก
กุ้งกดแบบมันเป็น texture แบบเด้งด้วยเนาะ
หนึ่งอัน ห้ามห้ามพลาดว่าแบบมาแล้วต้องสั่ง
จิ้มพร้อมกันเลยนะ
เฮ้ย
ได้ยัง
เอางั้นเลยเหรอ เขาอบเหรอ
โอ้
เหรอกูชอบนี้
ฉันกับเธอเหมือนกัน
เออ
ก็คือเมนู
ผัดสตอ
อืม
กูผัดสตอ
ชอบกะปิแหละ
กะปิหอมอ่ะที่เขาเรียกสตอด้วยสตอก็อร่อย
มันนัว สตอข้าว
ใช
อืม่ อันนั้นเธอชอบเพราะอะไร
ไม่มีที่ไหน ในกรุงเทพรสชาติอย่างเงี้ยแล้วก็เวลากินกับซีฟู้ดคืออร่อยมาก
อืม เออแล้วซีฟู้ดเขาอร่อยเนาะ
อืม
แล้วขอขอที่สองเลยปะสุดท้ายแหละ
ที่สองได้
อ่ะพร้อมเลยปะ
หอมเลยเหรอ
พร้อมเลยไปเลย
ที่ที่สองเหรอ
เออหนึ่งสองสาม อ่ากูชอบมังคุด
อะไรอ่ะ
เอ
มาก
มันพุคัดเหรอ
อ
เอออันนี้ก็อร่อย
ฉันชอบแกงส้ม
แกงส้มอร่อยเนาะ
แกงส้มอร่อย
เออ
แต่มังคุดคัดคือมันเป็นของแปลกคือมันไม่ค่อยมีร้านไหนมี
อืม
ก็เลยเลือกอันนี้
หยุดซีซาร์แล้วมันโฟกัสที่สิ่งนี้
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เค้กลูกมะพร้าว
มีอีกจ้ะ
นี่แหละอันนี้คือสิ่งที่ฉันอยากกินเป็นเบอร์หนึ่งในหมวด
แล้วมันดีดอะไรของฉันออกหรือปะ
ในหมวดขนมหวาน
มันดีดทับทิมกรอบ
มีบัวลอยมีทับทิมกรอบแม่งจะสั่งทั้งบัวลอยทั้งทับทิมกรอบ
อันเนี้ยฉันอยากกิน
มันอร่อยมากมันไม่
ทำไมอ่ะ
มันต่างอย่างมันมันต่าง
ผิด
มามามา
จากทับทิมกรอบทั่วไปยังไง
ฉันจำได้ว่ากะทิเขาอร่อยแล้ว
บัวลอยกับทับทิมกรอบ
แป้งมันบางๆแล้วเหมือนข้างในเขาทำเองมั้ง
อืม
ชาวเน็ตบอก
เฮ้ยแต่จริงๆพับแบบมันดูเวอร์มากนะเพราะว่าข้างในมัน
จริง
อืม
จะเป็นแบบมะพร้าวอ่อนแล้วก็ครีมมะพร้าว
อันนี้น่าจะเป็นเมนูใหม่
อืม
ฉันเดา
ของเขา
อืม
แต่อันเนี้ยมองด้วยตาคือมะพร้าว
ตักเลยไหม
คนเลยคน
อุ้ยมะพร้าวแบบมะพร้าวอ่อน
ถ้าเป็นสมัยเด็กๆอ่ะสิ่งที่อร่อยที่สุดของบัวลอยเผือกคือ เอส แอนด์ พี สำหรับกู
ใช่ใช่
เฮ้ยทุกวันนี้มันยังอร่อยอยู่นะเว้ย
ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังซื้อติดตู้
ใช่ไหม
ใช่
อยู่ชอบมาก
เออยุคเก้าศูนย์อ่ะ
เนื้อเผือกแบบที่หลินจะชอบชวนไปกินตรงพญาไทสามตอนเลิกเรียนเมื่อก่อนจริง
<laughs> ใช่เหรอ
เออมันมีเอสแอนด์พี
เป็นไงวะเพื่อน
อืมโคตรอร่อย
กูบอกเลยว่ากูยังไม่ได้กินแต่กูสามารถอธิบายรสชาติได้ไป อืมเนาะ
อร่อย
อืม
กะทิกล่องไหม
เนื้อ ไม่ใช่
อืมกะทิจากต้น
แล้วแป้งเยอะหรือว่าเผือกเยอะ
ไม่รู้
เนื้อเนื้อข้างในมันกัดเข้าไปก็เนียนๆเผือกอยู่นะ
เผือกมันจะมันมันเผือกแบบสักๆแล้วก็
อืม ใช่ติดลิ้นอยู่เนี่ย
ตัวแป้งมันแบบเหมือนโมจิบึ๊บลงไปอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะ
เหรอ
อืมอยากรู้ราคาเลยเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ร้อยสี่สิบห้าบาทถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้ ให้เลยสามร้อยให้เลยสามร้อย
นี
เฮ้ย
่ ไม่ต้องทอนเหรอ
อันนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอนอ่ะ
อืม
ถ้าสิ่งนี้มาก่อนจตุคามไม่ได้เกิด โอ้โห
เออเสียง เป็นไง
ไอหลินไม่พูดแต่อธิบายด้วยรอยยิ้ม
มันมีเนื้อเนื้อแป้งข้างในปะมันเป็นทองม้วนสดปะไม่ใช่
มะพร้าว
อ่ามะพร้าวล้วนเลยเหรอ
เออโคตรโหแป้งทองม้วนเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะมันบางกรอบและหอม
ข้างในด้วยเหรอ
เนี่ย
มะพร้าวแผ่นแผ่นเลย
คือมะพร้าวแบบ
อืม
แล้วข้างในเหมือนจะมีครีมมะพร้าวใช่ไหม
เออครีมมะพร้าว
นี่เหรอวันเกิดจะเป่าเค้กด้วยอันนี้
อืม
ข้างในคิดว่าเป็นเนื้อเค้ก วานิลาแน่นอน
คำนั้นเลยเหรอ
ใหญ่ไปเหรอ
แต่ถูกต้องแล้ว
ไป
โอ้
อืม
อันแรกมีการยูเทิร์นออก <laughs> กูมีเจ้าแม่ขนมหวานอยู่ข้างๆกู
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ชีชิมด้วย
เกิดมาไม่กินข้าวก็ได้แต่ขอกินขนมใช่ นี่คือปณิธานของมัน
เพราะเค้กลูกนี้มันยกกัดแบบแอปเปิ้ล
ในสามเมนูเมื่อกี้มึงอยากกินอันไหนสุด
กูอยากกินบัวลอยเพราะเห็นว่ามึงเค็มแรงมาก
มันไปอยู่ต่างประเทศนาน เวลามันคอมเมนต์อะไรมันคอมเมนต์แบบตรง
ระวังระวังมึงเอาแบบตรงๆเลย
อร่อย ขอกินมะพร้าวก่อน
มันขอทิชชู่หน่อย
อร่อยมากมะพร้าวดีมาก
ๆ แต่กูชอบอันนั้นนะ ไอ้ทองม้วนอะ
อร่อยเนาะแป้งอร่อยมากเลย
แป้งอร่อยมากเออ
ถ้าเกิดใครชอบกินมะพร้าวอ่ะ คือควรจะต้องสั่งอันเนี้ย
เออเมื่อกี้ขนมหวานอย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่กินข้าว
ได้ใช่ไหมคะ
นี่เพื่อนกูไงสงสัยมาแดกแต่ขนมหวานอย่างเดียว
เป็นร้านขนมหวานไปแล้ว
จองมาเพื่อมากินขนม
ใครที่อยากตามมากินร้านครัวบ้านอิน ร้านจะอยู่ในซอยอัชราสุทธิสารรัชดา เปิดอังคารศุกร์เนี่ย เขาจะเปิด สอง รอบ มีห้าโมงเย็นกับสองทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์มีรอบ สาม รอบเนาะ มีเที่ยงห้าโมงเย็นสองทุ่ม อยู่ทุกวันจันทร์แนะนำจองกันเข้ามาก่อน เพราะว่าเขาต้องเตรียมวัตถุดิบล่วงหน้าหนึ่งวัน
ราคาบนโต๊ะเนี้ยต่ำสุดอ่ะก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบบาทก็จะเป็นยำมังคุด กับส้มโอยำส้มโอ และแพงสุดบนโต๊ะนี้ก็จะเป็นข้าวอบ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หม้อหนึ่งกินได้สามคน
แล้วก็วัตถุดิบบนบนแบบในในแต่ละอย่างที่ใส่มาตัวใหญ่มาก กุ้งตัวเท่ากำปั้นอย่างเงี้ย หรือว่าปลาหมึกเงี้ยตัวเท่าแขนใช่แล้ว
แล้วสดทุกอัน
ใช่รสชาติดี แนะนำใครอยากลองมากินเนาะอาหารใต้สไตล์ระนองบ้านเชฟอิน แวะมาครัวบ้านอินค่ะ
สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยกับ
ความผอมจ๋า
ขอลาก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หลังกล้องคือน้ำลายใหญ่แล้วแบบพี่เมื่อไหร่เสร็จ
ตรงนู้นนะ